ครับท่านผู้ชม นี่ เข้าอูเลยครับ พร้อมทั่งครับท่านผู้ชม ยางรั่วครับต้องไปไม่ถึงไม้เลยครับท่านผู้ชม โอ้โห เดี๋ยวต้องเปลี่ยนยางนะครับเสียตังค์แล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวเจอกันที่ไม้เลยครับท่านผู้ชม สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านครับผม พบผมเช่นเคยครับน้าเอคนหลังเขาครับ โอ้โหจะมาถึงไม้ก็ รถยางรั่วครับท่านผู้ชม ต้องไปเปลี่ยนยางก่อน <laughs> ตอนนี้ผมก็เข้ามาตรง ไม้ปลาบัวนะครับท่านผู้ชม มาดูกันว่า จะมีตัวหรือเปล่าเนาะ น้ำก็เริ่มแห้งมากับปืนคู่กายลำเดิมครับท่านผู้ชม เปลี่ยนมาใช้ยางสิบหกมิลเหมือนเดิมครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่ไม้นะครับท่านผู้ชม เข้าไปดูในปลาบัวเลยครับ ไปรอลุ้นครับว่าจะมีตัวหรือเปล่าเนาะ ไปไปรอลุ้นกันเลยครับ ท่านผู้ชม เจอตัวหรือเปล่า นี่ครับไม้ เจอหนึ่งตัวท่านผู้ชม เจอหนึ่งตัวท่านผู้ชม นี่ท่านผู้ชม ไซส์สวยครับท่านผู้ชม นี่ครับ ปลานิลหนึ่งตัวแต้มแรกมาแล้วครับผม ไปเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บปลาแล้วลุยกันต่อครับ โอ้ย กดไม่ทันครับท่านผู้ชม กดวิดีโอไม่ทัน ดูครับ อืม กดไม่ทัน ติดแล้วมั้งเนี่ย โดนไหนไม่รู้เนี่ย โอ้ กดไม่ทันนะท่านผู้ชม เสียดายมากเลยช็อตยิง ติดตรงล่างครับท่านผู้ชมนี่ ดึงอยู่ครับดึงอยู่ โอ้ย ตัวนี้ไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม โอเคเราพาลงออกข้างล่างดีกว่าท่านผู้ชม โอเคครับเดี๋ยวผมพาท่านผู้ชมลงเอาก่อนเอาเลยดีกว่าครับเดี๋ยว มันขาดหลุดเดี๋ยวเสียของท่านผู้ชมไม่รู้ว่ามันโดนตรงไหนครับตอนนี้ให้พานเจี๊ยบถือกระบอก ใส่ไว้ให้ครับเดี๋ยวลงไปตามเอาเลย เดี๋ยวลงฝั่งนู้น
ตรงนี้ก็ได้อะ
มันมันลากมานี่ นะครับผมมาหันมาครับผม หันหันกล้อง นี่ครับท่านผู้ชม มาแล้ว โอ้โห เกือบไม่ได้กินนะ นี่ เข้านี่ เข้าห้าง
ต่ำต่ำ
เข้าห้าง
มองไม่เห็น
จับเลยเออจับ จับไปจับจับไป ติดแขนเหรอ เห็นปะ
เห็นแต่หาง
นี่ เนี่ยวางกัน ชึบ ประมาณสองโลได้จะได้ ไม่ใหญ่เท่าไหร่ นี่ครับท่านผู้ชม อู้ ได้เปียกครับแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ช็อตยิงเนาะท่านผู้ชมเนาะ มันมันมันขึ้นไวลงไวนะครับท่านผู้ชมผมกดกล้องไม่ทันเนาะ กดกล้องไม่ทันเข้าตรงนี้ครับท่านผู้ชมนี่เข้าห่างตรงนี้ครับเกือบไม่โดน ทะลุฝั่งนี้ครับเนื้อฉีกเลย เนื้อฉีกยาวเลย มันวิ่งแรงมาก ทะลุตรงนี้แหละแต่มันฉีกขึ้นมานี่ ตัวก็ประมาณ กิโลเนี่ยถึงสองโลป่ะ ทำไมมันตัวยาวใช่ไหม เดี๋ยวไปรอลุ้นกันที่บ้านนะครับเดี๋ยวผมกลับแล้วครับตอนนี้ก็ นี่ เวลา โอ้ เวลาก็นี่ครับ นี่ครับเวลาก็ ห้าโมงแล้วครับ โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะครับไปรอลุ้นกันตัวนี้กี่กิโลเนาะ โอ้ทั้งวันเหมือนกันเลยครับท่านผู้ชม โอเคครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอ้ วันทั้งวันจริงๆผมได้ปลาสองตัวครับท่านผู้ชมไม่รู้มันเป็นที่อะไร แดดร้อนมากๆไม่มีลมครับท่านผู้ชม ก็ ผูกเปนอนบนต้นไม้ ดูปลาจนหลับครับท่านผู้ชมตื่นมาพอดีมาเจอไอโดพอดีครับท่านผู้ชม มันกำลังลง ยิงส่วนนะครับท่านผู้ชมก็ได้ตัวมาพุกพุกพุก มาเดี๋ยวมารอลุ้นกันครับว่าตัวนี้มันจะกี่กิโลนะมาเดินตามมาเลยครับตากล้อง เดี๋ยว เอาตัวช่างกัน ท่านผู้ชม นี่เลยโอ้ ไปยิงปลาที่เพชรท่านผู้ชม ของดีเมืองเพชรครับ นี่ ไม่ใช่น้ำผึ้งนะครับท่านผู้ชมนี่แต่เป็นน้ำตาล น้ำตาลครับผม น้ำตาลครับของดีเมืองเพชรนี่แหละ ได้มาสองขวดครับท่านผู้ชมปลาไม่ได้ ในบ้านบนที่บ้านเลยปลาไม่ได้ครับ นี่คือทีเด็ดครับท่านผู้ชม นี่ เขียวปื้อเลยครับ เขียวปีเลย โอ้น้ำแข็งไม่มัน มา ดูกัน ตัวนี้กี่กิโลเอ่ย ขอดูน้ำหนักเธอหน่อย โอ้ยยังไม่ตาย
ห่างยังสะบัดได้อยู่ ใช่
โอ้ย ล็อกแล้วด้วย
สองตัวเลย
วับ โอ้มันมั่วแล้วมันมั่วเลย มันมั่วมันมั่วเดียว
อ่า
ปึ๊บ โอเคครับตัวนี้สามกิโล เนาะสามกิโล เกือบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เกือบสามกิโลขีดครับท่านผู้ชม
มองไม่เห็นเลยอ้วนเจอแล้ว
สามกิโลครับท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้ ก็ ถือว่า ไม่ขี้เลเนาะมันเสียอย่างเดียวคือว่า ไม่ได้ช็อตยิง ช็อตขึ้นก็ได้มาหน่อยเดียว คือมันวิ่งไปพัน ไม้ข้างล่างผมต้องลงไปเอาครับ โอเคคลิปนี้ก็จะกลายเป็นคลิปสั้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวไว้ มีเวลาเหมาะๆจริงๆผมจะ หาคลิปดีๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมเอได้รับชมกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมขอปิดไว้แค่นี้ครับผม สำหรับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ